สวัสดีค่ะ วันนี้ป่านแก้วช่องป่านแก้วชัยวรรณจะมารีวิว ชิดาโดมิโน
ระวังนะคะเจตนา
ในกล่องสีชมพูนี้เอง
เจษฎาได้รายงานนี่
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะ นี่
ลูกมันนะ เอ้ยโดมิโน
โดมิโน
โน่นะโน่นะ
นี่ก็
สวัสดีค่ะ
เยอะแยะหมดเลย
อะไรกัน อะไรกันเลยแค่อ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะ
อะไร มา เล่นเล่นมา
โอไม่คิดสระก่อน
โอ้
โออะมะ
เนี่ย
หน่อย
นี่ ต่อไปกออา
นี่
ทออีกที
นี่เราขอไม่เล่นให้ดู ขอเล่นเป็นคลิปหน้านะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ถ้าเห็นขาใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบาย